สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ หรือแสดงตัวอย่างนะครับ วิธีการใช้ PLC Mitsubishi นะครับ เป็น PLC Mitsubishi นะครับที่สื่อสารกับตัว Excel add-in นะครับ ที่เป็นโปรแกรมของ Mitsubishi อยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ ใช้โปรแกรม ตัว GX works2 นะครับ กับตัว MXsheet นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมของทาง Mitsubishi นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองใช้นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บ Mitsubishi นะครับ มีตัวโปรแกรมทดลองให้ 30 วันนะครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดโหมด Simulation นะครับ ของตัวโปรแกรม GX works2 นะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวโปรแกรม GX works2 ผมก็อยู่ในโหมด Simulation แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโค้ดเบื้องต้นนะครับ ที่ผมเขียนไว้ในการทดลองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดโปรแกรมย่อยที่ชื่อว่า Communication Unit นะครับ ของ ตัว Mitsubishi นะครับขึ้นมานะครับ ในตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่าง Excel add-in นะครับกับตัวโปรแกรม GX works2 นะครับ ก็จะมีวิธีการเซตนะครับ ให้เข้าไปที่ Wizard นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเซตไปที่พอร์ตไหนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราใช้ตัวโปรแกรมอะไรนะครับ ในที่นี้ผมใช้ตัว GX works2 นะครับ ผมก็เลือกเป็น GX works2 นะครับ แล้วก็ next ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ next ไปต่อนะครับ เพราะว่าผมได้ทำนะ การกำหนดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ ไปดูนะครับว่าเรา ได้ เชื่อมต่อไว้กับตัว Excel แล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็จะมี add-in นะครับที่เข้ามานะครับเป็น MXsheet นะครับ ให้เรากด Start Communication เลยนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มการเชื่อมต่อสื่อสารนะครับ จะรอสักครู่นะครับ แล้วแต่ว่า คอมพิวเตอร์ของท่านไหนนะครับ มีสเปคที่แรงนะครับนี่ครับตอนนี้ผมใช้โปรแกรมที่เป็นตัวทดลองนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะหยุดนะครับ เราก็ไปที่ End Communication นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการกำหนดกับตัว Excel ไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อไปที่ device ไหนนะครับ เมื่อผมกด X1 นะครับ ตัว Y20 ก็จะ on นะครับ เมื่อผมปิดนะครับ Y20 ก็จะปิดนะครับ แล้วก็ตัว X2 นะครับ ก็เป็น Input นะครับ ผมจะให้ตัว X2 เนี่ยเมื่อเปิดเนี่ยจะทำการ นับไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ใน Excel MXsheet นะครับ ก็จะทำการนับ ตัว D10 นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมมีปัญหาตรงที่ว่าคอมพิวเตอร์ผมช้านะครับ เพราะเนื่องจากผมอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ทำให้การเชื่อมต่อสื่อสารเนี่ยมี delay บ้างนะครับ แต่ถ้าในการใช้งานจริงนะครับ ก็จะไม่มี delay นะครับ เมื่อตัว D10 เนี่ยมันก็จะขยับนะครับ ส่งค่าไปให้นะครับ Excel นะครับ โชว์นะครับ เมื่อเรา on X2 นะครับ ตัว M2 ทำงานนะครับ M2 ทำงานนะครับ ตัว D10 ก็จะทำหน้าที่นับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงเซลล์ A8 นะครับ ก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็นำไปประยุกต์ใช้โดยการพลอตกราฟ จะทำหรือจะนำข้อมูลไปทำอื่นๆก็ได้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมกำหนดไว้ที่ D10 กับ D11 นะครับ เมื่อ M2 on 2 อันนี้ก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งละ 1 1 นะครับ จนถึง 100 แล้วก็จะถูกรีเซ็ตมานะครับ ก็ขอจบการแสดงตัวอย่างนะครับ การเชื่อมต่อระหว่าง PLC Mitsubishi นะครับ กับตัว MXsheet ที่เป็น Excel นะครับ ผมก็ได้ไปทดลองใช้นะครับ เนื่องจาก การทำงานของผมก็จะใช้ PLC นะครับ ในการส่งข้อมูลให้ตัว Excel นะครับ เห็นว่า มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่กำลัง ทดลอง PLC อยู่ หรือกำลังทำงานเกี่ยวกับ PLC อยู่ แล้วอยากส่ง Excel นะครับ อยากส่งข้อมูลให้ Excel ในการประมวลผลหรือเก็บเป็นข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ถ้าเป็นในอดีตนะครับ ก็อาจจะต้องไปเขียน VBA นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ แต่ตอนนี้ทาง Mitsubishi เนี่ยก็ได้สร้างเครื่องมือไว้ให้เราเชื่อมต่อกันอย่างง่ายๆแล้วนะครับ ในตัวอย่างนะครับเป็นตัวเวอร์ชันโหลดฟรีนะครับ แต่เราก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Mitsubishi นะครับ ไม่ได้เป็นการโฆษณาให้นะครับ ผมเห็นว่ามีประโยชน์เลยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ